ยังแบบว่า
เรามีแต่เสื้อแปลกๆ
ถ้าเป็นแบบรุ่นยังไม่นอนอ่ะบอกเลย วันละวันละหกพันตัวมีให้เห็น
มัน มันไอ้วะสิบสองอ่ะมันจะตกประมาณสามพันนิดๆอ่ะ
มันต้องถอดแฟชั่นด้วยเหรอ
เงินร้อยเขานะก็ได้
แล้วไงเข้าใจได้
ประมาณประมาณ
วงบีบ
ประมาณสองสอง
แล้วสรุปสกอร์เป็นไงบ้างมอง
เออสิบสองชั่วโมง
อ๋ออารมณ์ชนะครับ
เดี๋ยวผมว่าจะเปิดพรุ่งนี้
แต่ผมว่าแฟชั่นผมมันอยู่ที่คนชอบไหม
ใช่ใช่อยู่ที่คนชอบแล้วส่วนใหญ่เขาชอบอะไร
ส่วนใหญ่ก็ชอบอารมณ์นั่นแหละ
อันนี้มึงรอบ
ภาษาชอบขออารมณ์นี่
นะส่วนใหญ่ก็ชอบอารมณ์แล้ว
เพราะว่าสิบรอบกำไรไอ้รอบนึงเอาไว้เป็นค่าเหยื่อค่าอะไรเงี้ย
เอาก็ถูก
เก็ตเก็ตใช่ไหม
เข้าใจแต่ค่าเหยื่อมันกลายเป็นตอนนี้
ขายกระทงครับขายกระทง
เรามองกันดีๆนะเรามีแต่คนใส่เกาะ
โชคดี
ใช่
มองกันดีๆนะ
ฟังกันก่อน
มันไม่ได้การันตีว่าหมื่นหมื่นห้าตลอด
ตอนชุบระวังเลย
แล้วมันตั้งสี่ชั่วโมง
ตอนชุบบังเส้นดี
ๆผมได้โคมมาเว้ยผมก็แบบเซ็งเลย
มันไม่การันตีด้วยว่าโคมอ่ะ
ใช่ไหมไม่ได้ไวเบกูแบบอ่ะ ไม่ใช่แฟชั่นเหรอ
ถ้าไม่ใช่เออ ไอ้เหี้ยเอ้ยอยากจะแทงนะเนี่ย
แม่งลอยฟิว
ไปก่อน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 
ใช่ไหม
เอ้ยคุยกันหน่อยเด้มันเอ้ยมึงมองเพื่อนดีๆนะเพื่อนใส่เกาะเยอะจัด มองกันดีๆนะ
ถ้าเราตายมองกูง่ายสุดกูใส่สุด
เออมองกัน
มีแค่แก๊งเดียวใช่ไหม
น่าจะ น่าจะน่าจะชนน่าจะชนเลยน่าจะชน
แล้วก็ชุบ
ดีไหม
เก็บลำไว้ชุบ
บอสไม่เบลเลอร์แล้วเหรอ
จะโดนปิดฟรีก็
บอลเลอร์
มามามาก็แคน
มามา
ได้อยู่นะได้อยู่ยังไม่ได้จูนเลยอ่ะอารมณ์มีกล่องไหม
ใช่ไหมมองสรุปรอใช่ไหม
ก่อนเหรอ
ไอจูนจูน
รอไหมหรือว่า
เลยเลยเลยทางนั้น
ดันเลยใช่ไหม
มีเศษกล่อง
มา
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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วโฟกัสก่อนโฟกัสมามา
ไอ้ลุงโฟกตาย
ไอ้หรืออยู่ไหนวะ
ไป
พี่มึงจะตายพี่
กระสุนกระสุนมามา เพื่อนตาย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  ผมช่วยช่วยกันปิดปิดชุบเลยปิดชุบเลย
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบพี่คิวอยู่เล่นก่อนเล่นก่อนชุบพี่คิวอยู่
กูจะตายวะพี่
นั่นน่ะไอ้คนสองคนเลยคนสองคนเลยตอนนี้ชุบพอแล้วตอนนี้ชุบพอแล้ว
เคเปลี่ยนมีดหน่อยเคเปลี่ยนมีด
ง่ายง่ายเบิร์ดง่ายมึงเบิร์ดง่ายดิ
เบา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 
โทษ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 คิดว่าเขาคิดว่าเขาโทษเดียวดิ
ดูเพื่อนดูเพื่อนด้วยเพื่อน
ไม่ได้ใจไม่ได้ใจไม่ได้ใจคิดว่าเขาจริงคิดว่าเขาจริง
โคตรเสียใจพี่ถุงโคตรเสียใจฟังผมโคตร
ลุงลุงลุงเก็บงานหน่อยลุงเก็บงานหน่อยลุง
เสียใจ
โทษโทษไม่ได้ใจไม่ได้ใจไม่ได้ใจจริงไม่ได้ใจจริง ไม่ได้ใจจริงนะไม่ได้ มองคือไอไอไอแสงบนหัวมองอ่ะแบบว่าติดโฟกัสไปหน่อยแบบว่ามัน
เฮ้ยแฟชั่นใหม่เหรอ
เออ
มึงเปิดกี่ลูกอ่ะ
ไม่ผมไม่ได้เปิดมีดอก
เก็บงานหน่อยเก็บงานหน่อยเก็บงานหน่อย
เอาดี
โคตรแสบตา
ลุงถ้าถ้าลุงอันนี้ลุงโดนนะลุงโดนนะถ้าลุงช้า
ถ้าลุงตายมีเครื่องอ่ะอุตส่าห์ชุบขึ้นมาจะตายอีกรอบอ่ะ
อุ้ยหัวแข็งจัด
ถึงตายห่าเลยควายตัวฟรีที่ลุง
จริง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 กันพี่จริง
ลุงไม่น่าตวัดหลังกลับมาเลย
เนี่ยอีกรอบพี่อีกรอบ
เฮียเปลืองไอดีที่ชุบ
แล้วจูนะจูนะนะ
รอเกิดรอเกิดรอเกิด
อะไรเก็บงานเลยเนี่ยลุงโอ้
จริงอ่ะเวลาเวลาเวลาจะนัดกันอ่ะ
ๆเออเฮียเฮ้ยวันนี้ยอมรับวันนี้ยอมรับ ก็จะบูทไงก็จะบูท
อย่าชาติ้งถูกไหม
แล้วมันโดนบูทก่อนไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเรียกเย็นเรียกเย็นเรียกเรียกมันจะจะฟื้นแล้วเรียกเรียกฉันจะเก็บเสร็จแล้วเรียก เสร็จแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเก็บเสร็จแล้ว
สภาครับสภา
ไม่ก็เดินมาหา
สภาอย่าเพิ่งออกสภาสภามานี่หน่อย
ขอบคุณครับเป็นเดียวครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ